ในอดีตกาลโลกเรานั้นมีต้นไม้อยู่มากมายเต็มทั่วทั้งพื้นโลก ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สิงสาราสัตว์มากมายต่างก็พึ่งพาอาศัยกันและกัน แต่อยู่มาวันหนึ่ง มนุษย์โลกได้ถือกำเนิดขึ้น มนุษย์เริ่มที่จะค่อยๆทำลายธรรมชาติไปทีละเล็กทีละน้อย คนหลายกลุ่มพยายามที่จะรักษารณรงค์มันไว้ แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มที่พยายามที่จะหาประโยชน์จากมัน โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะตามมาเลย จนในที่สุดต้นไม้ในโลกก็เหลือเพียงต้นเดียวเป็นต้นสุดท้าย มนุษย์พยายามที่จะแย่งชิงต้นไม้นั้น จนในที่สุด สงครามก็ได้ปะทุขึ้น และด้วยความรุนแรงของสงคราม ในที่สุดต้นไม้ต้นสุดท้ายนั้นก็ทนความรุนแรงของสงครามไม่ได้ และก็ตายลงในที่สุด สัตว์ป่าที่ไม่มีอาหารที่จะกิน ก็สูญพันธุ์ไปตามกัน เหลือแค่อยู่ในโรงงานเพาะเลี้ยงที่ใช้มาเป็นอาหารของเราอยู่แค่นั้น แต่ก็มีข่าวลือว่ายังมีต้นอ่อนอยู่หนึ่งต้น ซึ่งถูกชายคนหนึ่งนำไปไว้ในหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง รอเวลาที่คนที่จะเหมาะสมที่สุดจะหามันเจอ และดูแลมันอย่างที่ควรจะเป็น แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครหามันเจอเลย จนถูกลบเลือนไปจากความทรงจำของทุกคนในที่สุด เจ้าต้นไม้เนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ สำคัญสิจ๊ะ ถ้าไม่มีต้นไม้อยู่แล้วก็มนุษย์ก็จะตายกันหมดเลยล่ะ แล้วคุณยายก็จะตายเหรอครับเจอเจอคุณยายไม่ตายหรอกละจ๊ะ เพราะเรายังมีอากาศสำรองเหลืออยู่เหลือเฟือเลยล่ะ แต่ว่าวันหนึ่งมันก็หมดใช่ไหมล่ะครับเเด็กนี่มันฉลาดเฉยเลยวะงั้นผมจะไปหามันเอง ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ ผมจะไม่ยอมให้คุณยายตายหรอก ผมจะออกไปตามหาต้นไม้ แล้วถ้าวันหนึ่งอากาศสำรองหมดแล้วก็ คุณยายก็จะไม่ตาย รอผมสักก่อนเถอะ ผมจะไปหามันเจอให้ได้ ไปกันเถอะ ที อาร์ สาม ปีปีปีปะดูปูปูปับ เราไปออกตามหาดูทีละตัวกันเถอะ อาร์ตชื่ออะไรนะมึงอะปูปี๊บเออนั่นแหละ เป้าหมายแรกเจอตัวแล้ว ตามอย่างเงียบอย่าให้มันเจอตัว เฮ้ยไอชิบหาย เป้าหมายเจอตัวเราแล้ว วิ่งสิเอวิ่ง
เฮ้ยไอสัตว์จะวิ่งมองดูทางหน่อย
มองดูทางหน่อย เฮ้ยเจอเจอเจอ super save
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียโจรลักพาตัวปล่อยกู
ขอบคุณครับที่ช่วยเมื่อกี้ด่าขอโทษนะครับ
ปูปีบ
ถ้าต้นไม้อยู่ในหุ่นแล้วก็ร้านขายหุ่นต้องเป็นที่ที่มีต้นไม้อยู่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ เข้าไปดูกันเถอะปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บเยี่ยบรรยากาศข้างในมันโคตรน่ากลัวเลย
ปีปุ๊บ
มันจะมีผี
เย้ เฮียผีหลอกช่วยผมด้วย
สวัสดีลุงนี่แหละผี และผีตัวนี้กำลังปกป้องหนูๆจากการโดนล้มทับอยู่
เชี่ยลุงโคตรเท่เลยขออนุญาตรับตัวเป็นศิษย์ได้ไหมครับท่านอาจารย์
โดนด่าแน่เลยกู ไปเกือกกิ้งกองขี้ที่ไหนมาเนี่ยครับ
ก็ผมไม่อยากให้คุณยายตายอะผมก็เลยต้องออกไปหาต้นไม้ไงล่ะคุณยายไม่รู้อะไรเลยแล้วผมต้อง
กูก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เอ้านั่นไงควายล้วนๆไม่มีวัวผสม
เจ็บ อืมอืม อืม อุ้ยขอโทษครับ
มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้เหรอฮะพ่อหนุ่ม
เดินเล่น
หรือว่าหลงทางอย่างนั้นเหรอ
เอาก็บอกว่ามาเดินเล่น
อะ นั่นน่าไปโดนอะไรมานะ
เอาก็มาเดินเล่นไง
อ๋อทะเลาะกับยายนี่เอง
ใช่
เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะ
เรื่องอะไร
คืออย่างนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่กลับมาแล้วครับ คุณยาย เฮ้ยนี่คุณยายยังนั่งรอเราอยู่เลยเนี่ยคุณยายต้องรักเรามากแน่ๆเลยขอจับมือหน่อยซึ้งใจโอ้โห สามปีต่อมา เฮ้ยหวัดดีเจ้าหุ่นตื่นได้แล้ว วันนี้เจอที่ดีๆด้วยนะเว้ยแถวนู้นน่ะราชภัฏน่ะ เห็นว่าแถวนั้นน่ะหุ่นเยอะแยะเลยนะรู้เปล่ากูว่ามันต้องมีสักตัวแน่ที่มันมีต้นไม้อยู่อ่ะเฮ้ยฮะ เร็วๆเข้ารีบตื่นสักทีเถอะ เชี่ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่นะ มานี่เจ้าหุ่นเดี๋ยวฉันจะซ่อมนายเดี๋ยวนี้แหละเปิดออกมาเป็นอะไรเหรอจ้าหลานตะโกนโบกเจ้า นั่นมัน หรือว่า นี่มัน นี่มัน มันมันก็อยู่ในตัวนายตั้งแต่แรกแล้วนี่หว่าไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ไอ้ปีปูพี่อะ